สวัสดีครับ สำหรับตอนที่ 5 นี้นะครับจะพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ได้จากผึ้งชันโรงครับเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าผึ้งชันโรงเนี่ยเป็นผึ้งเศรษฐกิจที่มีประโยชน์กับเกษตรกรเป็นอย่างมาก เป็นผึ้งที่สามารถ ช่วยผสมเกสร พืชผลไม้ให้กับเกษตรกรได้อย่างดีเยี่ยม และน้ำผึ้งชันโรงเป็นน้ำผึ้งที่มีประโยชน์ มีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าน้ำผึ้งธรรมดาเป็นเท่าตัวนะครับและนอกจากนั้นแล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่ได้จากน้ำผึ้งชันโรงอีกเช่นเดียวกัน เกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งก็จะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตามความสามารถ ในรูปแบบของกลุ่มของตัวเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มอุงและยิงยวนบ้านบางกล่ำนะครับสวัสดีครับปีคมคายนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับของกลุ่ม บางกล่ำเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก น้ำผึ้งชันโรงนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือมีอยู่หลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมา รู้ไปทีละผลิตภัณฑ์ว่าทำมายังไง แล้วก็ มีประโยชน์ต่อผู้บริโภคหรือคนทั่วไปยังไงบ้างนะครับอันแรกก็ผมขออนุญาตนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ในขวด กลมๆนะครับ สีเขียวๆนะครับ พี่คมคายช่วยแนะนำนิดนึงครับว่าอันนี้คืออะไรแล้วก็มีประโยชน์กับ ใช้ยังไงมีประโยชน์กับคนทั่วไปยังไงบ้างครับ
ครับผม อยากจะนำเสนอนะครับของดีๆนะครับให้กับ คุณลูกค้านะครับหรือว่าท่านผู้สนใจนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆของกลุ่มอุงและยิงยนต์บางกล่ำนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดนะครับ ที่เห็นเนี่ยอาจเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรา ได้ผลิตนะครับนั่นเอาไว้นะครับได้ดูนะครับนะครับ เหมือนอย่างที่ผมถือนะครับ ถืออยู่นี้เป็นสบู่เหลวนะครับสบู่เหลวผสมน้ำผึ้งชันโลง นะครับมีส่วนผสมของน้ำผึ้งชันโลงแล้วก็สมุนไพร นะครับที่ใช้สำหรับบำรุงผิวนะครับมี เป็นส่วนผสมของ ขมิ้นนะครับเป็นส่วนผสมของขมิ้นโดยเป็นตัวประกอบหลักในการที่จะ ประสานผิวบำรุงผิวฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆนะครับ ลูกค้า ที่ใช้แล้วถ้าส่วนใหญ่ก็จะใช้ซ้ำ นะครับเพราะว่าเมื่อใช้แล้วเห็นถึงคุณภาพดีใช้แล้วร่างกายมีความสะอาดมีความเปล่งปลั่งอะไรต่างๆนะครับ ทำให้เราจำหน่ายได้อยู่ ตลอดนะครับถ้าเรา ผ่านกระบวนการผลิตที่ ได้มาตรฐานมากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับเราก็สามารถขึ้นห้างนะครับขึ้น สถานที่ที่ว่ามาตรฐานได้กว่านี้นะครับ
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นสบู่เหลวนะครับที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งชันโรงแล้วก็มีขมิ้นใช่ไหมครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าขมิ้นเนี่ยจะมีผลดีต่อผิวพรรณนะครับทำให้ผิวพรรณสวยและน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยก็เป็นที่รู้กันดีว่าเป็น
นี่ก็คือ ใช่ครับ ผิวพันธุ์
น้ำผึ้งที่มีคุณค่านะครับ
นะครับ
มากอันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของกลุ่มนะครับตัวที่2ครับ ตัวนี้ก็เป็นครีมบำรุงผิวนะครับจากน้ำผึ้งชันโรงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพี่คมคายช่วยอธิบายนิดนึงนะครับว่าในนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วก็
ครับนั้นถือไว้นะครับ
มี 2แบบนะครับ
นี่มีสองแบบนี้ไม่มีขนาดเล็กขนาดที่จับต้องได้นะครับ
แบบขนาด ใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก
ครีมบำรุงผิวก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับของ กลุ่มอุงและยิงยวนนะครับที่เราอยาก ที่จะนำเสนอนะครับนำเสนอนะครับ ถามว่าทำไมต้องแนะนำนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ได้ลูกค้าที่นำไปใช้นะครับ ที่เขาได้มาสัมผัสได้ก็ได้ที่เราได้จำหน่ายไปยัง พื้นที่ต่างๆนะครับตอนนี้เกือบทั่ว ประเทศนะครับมันก่อนลูกค้าจากกรุงเทพมหานครนะครับได้ประสานมาก็บอกว่าใช้ดีมากนะครับ ก็สั่งไปใช้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเขาจะใช้ซ้ำอีกนะครับประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าเหมือนกับ ของโครงการหลวงนะครับที่เขาเคยใช้นะครับเขาบอกว่าของบางกล่ำนี่ก็คือผมก็บอกว่าของบางกล่ำมีคุณค่านะครับมีส่วนผสมของ พรอพลิสนะครับแล้วก็ของน้ำผึ้งชันโรงนะครับแล้วก็มีเรื่องของ สาร ส่วนผสมของสมุนไพรนะครับ ตามที่ฝ่ายผลิตได้แจ้งไว้นะครับก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยก็คือในเรื่องของ สมุนไพร หลายชนิดนะครับมีหลายชนิดนะครับที่มีอยู่ผมบรรยายไม่หมดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นสมุนไพรที่เราบำรุงร่างกายบำรุงผิวพรรณนะครับทำให้ผิวพรรณดีนะครับลูกค้าที่ใช้แล้วก็บอกว่าไม่เหนอะหนะนะครับแห้งเร็วนะครับแล้วก็ผิวพรรณนุ่มชุ่มชื่นดีนะครับ
ครับ และที่สำคัญก็คือไม่มีสารเคมี
ไม่มีเคมีครับ
ผสมนะครับก็คือ
เป็นสมุนไพรล้วนๆนะครับ
เป็นสมุนไพรล้วนๆคือจากธรรมชาติแล้วก็มั่นใจได้ว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมีนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของครีมบำรุงผิวจากกลุ่ม
ใช่ครับ
บางกล่ำนะครับ
ครับผม
อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันอันนี้เป็นสบู่ก้อน
นี่มาในรูปของความสวยความงามนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คงจะ
อันนี้เป็นลิปบาล์มนะครับ
นะครับเป็นลิปสติก
อันนี้เป็นลิปสติกแบบ
หอมครับ
เราใช้ชื่อว่า Honey Lip นะครับลิปสติกของกลุ่มอุ้งเรานะครับ Honey Lip รุ่นแดงยิงยวนนะครับเป็นสีแดงนะครับรุ่นแดงยิงยวนนะครับ น่าเสียดายที่ในช่วงนี้ครับเกิดสถานการณ์โควิดนะครับ การระบาดของโควิดทำให้เราทุกคนต้อง ใส่แมสป้องกัน
แมส
นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีสถานการณ์ของโควิดนะครับรับรองว่าทุกคนที่ได้ใช้ เราจะเห็นถึงความสวยงามของริมฝีปากของสุภาพสตรี นะครับแล้วถ้าเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเห็นเด่นชัดขึ้นนะครับเราเลยใช้ชื่อว่าแดงยิงยวน นะครับรุ่น Honey Lip Honey Lip รุ่นแดงยิงยวนนะครับของกลุ่มอุ้งและยวนบางกล่ำนะครับมี
นะครับเป็นฮันนี่ลิป ก็มีทั้งเป็นแบบหลอดนะครับแล้วก็แบบตลับด้วยนะครับ
แบบหลอดแล้วก็แบบบามแบบตลับนะครับ ก็ใช้แล้วดีครับทำให้ ริมฝีปากนุ่มชุ่มชื่น ก็อย่างที่บอกครับเรามีส่วนผสมของ น้ำผึ้งชันโรง นะครับ มีส่วนเป็นส่วนผสมร่วมอยู่ด้วยนะครับทำให้ริมฝีปากชุ่มชื่น รับประกันได้ว่า สุภาพสตรีนะครับ ทุกท่านที่เรานำไปใช้รับรองว่าจะสวย ตลอดวันตลอดเวลานะครับผม
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นลิปสติกนะครับที่ทางกลุ่มก็ได้ผลิตขึ้นมานะครับมีส่วนผสมจากน้ำผึ้งชะโนกแล้วก็ไม่มีสารเคมีผสมแน่นอนครับ
ครับครับถูกต้องครับ
อีกอันนึงครับพี่ครับผมเห็นตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับอธิบายนิดนึงครับ
นะครับอันนี้เป็น เสน่ห์ผึ้งนะครับเสน่ห์ของผึ้งที่เรานำไปใช้สำหรับผู้ที่สนใจที่จะ เลี้ยงผึ้งนะครับเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับตัวนี้เป็นเสน่ห์ผึ้งที่ เอาไปทา ข้างกล่องรังนะครับทา ข้างกล่องรังตอนที่ใช้เราจะไปกระบวนการ ไปสู่การล่อรังล่อผึ้งนะครับ
ก็คือตัวล่อ
ตัว
น้ำยาล่อผึ้ง
ล่อนะครับเมื่อเราทาแล้วทำให้มีกลิ่นหอมของตัวของผึ้งของตัวเขาทำให้ล่อได้มีกลิ่นฟีโรโมนของเขาทำให้เขาเข้ามาสำรวจแล้วก็มาอยู่ในรังในกล่องเลี้ยงของเรานะครับนี่เป็นเสน่ห์ผึ้งที่ทางกลุ่มได้ผลิตออกมานะครับดูแลสวยงามนะครับทำมาจาก รวงของผึ้งนะครับรวงของผึ้งนะครับมีทั้ง อะไรนะก็เรียกว่ามีกลิ่นของเขามีทั้งเรื่องของ เกสรดอกไม้ต่างๆที่เขานำมานะครับส่วนใหญ่เป็นเกสรดอกไม้ทั้งนั้นนะครับที่นำมา
ก็ดูคล้ายๆสบู่นะครับแต่ว่าอย่าไปทานะทาไม่ได้นะครับ
ทำรวง อย่า ทาได้ครับแต่ไม่มีกลิ่นหอม
ทาได้แต่ไม่มีกลิ่นหอมนะครับก็คืออาจจะทาได้นะครับถ้าใช้แก้ขัดแทนสบู่นะครับ
ทาได้ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายนะครับอีกอันหนึ่งครับอันนี้ก็คือเป็นสบู่นะครับเป็นสบู่ก้อนที่ทำจาก
สบู่ก้อน น้ำผึ้งชันโรงเช่นกัน
ผึ้งชันโรงซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาสาธิตวิธีการทำสบู่ก้อน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อย่างละเอียดนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตให้พี่คมคายเนี่ยแนะนำสรรพคุณสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราไปลงผลิต ดูการสาธิตกันอย่างจริงจังครับเชิญเลยครับ
ครับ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  สำหรับสบู่ก้อนนะครับของ กลุ่มองค์ยูนบางกล่ำนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับท่านจะเห็นว่า กล่องบรรจุผลิตภัณฑ์นี้สีสันดูดีขึ้นนะครับด้วยความเอื้อเฟื้อจากมหาลัย หาดใหญ่นะครับเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของแพคเกจจิ้งนะครับ ร่วมกับทางหน่วยงานกสศด้วยนะครับทำให้ดู จากกล่องของเราเมื่อก่อนนี่เป็นรูปลักษณ์แบบธรรมดานะครับทำให้ดูแล้วมัน นั่นขึ้นนะครับมีระดับขึ้นนะครับก็ขอบคุณทางมหาลัยเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ สำหรับสบู่ก้อน น้ำผึ้งชันโรงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าพูดแล้วจะเหมือนว่าเราพูดเกินจริงนะครับ ทุกท่านนะครับที่เอาไปใช้นะครับถ้าได้ใช้สบู่ก้อน ของกลุ่มองค์ยิงบางกล่ำทุกคนจะซื้อซ้ำทุกครั้งนะครับสมมติว่าเป็นมีติ่งเนื้ออะไรต่างๆตามผิวพรรณเราเนี่ยครับ เราใช้ก้อนที่2ก้อนที่1อาจจะเป็นการนั่นไปก่อน บรรเทาไปก่อนพอใช้ก้อนที่2ติ่งเนื้ออะไรต่างๆเม็ดอะไรต่างๆเม็ดผื่นต่างๆจะหายหมดเลยนะครับและทุกคนจะใช้ซ้ำนะครับแต่ผู้ชายส่วนใหญ่และผู้ชายนะครับ ผู้ชาย จะใช้ซ้ำนะครับ ผู้หญิงเขาก็ผิวพรรณนิ่มนุ่มนวลอยู่แล้วนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยผิวพรรณกระด้างถ้าเราใช้ก็จะใช้ซ้ำแล้วก็ ใช้ต่อทุกครั้งนะครับนี่คือสบู่ก้อนมีส่วนผสมของน้ำผึ้งชันโรงแล้วก็ สมุนไพรหลากหลายชนิดนะครับ มากมายนะครับที่เราใช้กลุ่มองค์ยิงยนต์บางกล่ำเราใช้สมุนไพรล้วนๆนะครับ ไม่มีเคมีนะครับ
โอเคครับอันนี้ก็คือสรรพคุณก็คือใช้ทาบำรุงผิวนะครับและพี่คมคายบอกว่าเหมาะสำหรับผู้ชายที่ผิว หยาบผิวกระด้างนะครับเพราะผู้หญิงเนี่ยเขามี
ใช่ครับ ทำงานหนักครับ
ทำงานหนักผู้หญิงเขามีผิวสวยอยู่แล้วผิวเขานุ่มอยู่แล้วก็อาจจะไปใช้ครีมไปใช้โลชั่นทั่วไปนะครับแต่อันนี้ก็คือสำหรับผู้ชายที่ผิวกระด้างเหมาะอย่างยิ่งผู้หญิงก็ทาได้ครับอันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ส่วนหนึ่งนะครับจากผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มอุงและยิงยวนบ้านบางกล่ำได้แปรรูปจาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
น้ำผึ้งชนโรงนะครับก็มีอยู่1
ใช่ครับ
2 3 4 5 ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับ
ครับยังมีในเรื่องของเครื่องดื่มอะไรต่างๆที่เรามีการต่อยอดต่อไปเรื่อยๆนะครับก็มีหลายชนิด
โอเคครับก็ นะครับอนาคตก็คงจะมีเรื่องของคอลลาเจนผสมน้ำผึ้งชนโรง
ใช่ ครับครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็มีครีมลดริ้วรอยนะครับที่กำลัง
ครับแล้วก็มี
อยู่ในกระบวนการผลิตอยู่ตอนนี้นะครับ
ใช่มีน้ำเถาคันผสมคอลลาเจนอะไรต่างๆที่เรามีครับ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวสำหรับการ พูดคุยแนะนำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะครับก็คงจะแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสาธิตการทำสบู่ก้อนของกลุ่มนะครับอย่างละเอียดครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณครับ